เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 บทที่ 1 แนวคิดเชิงนามธรรม ในชีวิตประจำวัน นักเรียนคงเคยพบกับปัญหาที่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขหรือดำเนินการอย่างไร นั่นอาจเป็นเพราะนักเรียนยังไม่เข้าใจปัญหาดีพอ เช่น นักเรียนต้องเดินทางไปสถานที่แห่งหนึ่งด้วยรถโดยสาร นักเรียนอาจตอบว่าไม่เคยไป จะไปได้อย่างไร ถ้ารถนั้นไม่ผ่านบ้านเราจะทำอย่างไร ต้องเดินทางไปต่อรถที่ใด ราคารถโดยสารเป็นเท่าใด 1.1 แนวคิดเชิงนามธรรม แนวคิดเชิงนามธรรม เป็นองค์ประกอบหนึ่งของแนวคิดเชิงคำนวณ ซึ่งใช้กระบวนการคัดแยกคุณลักษณะที่สำคัญออกจากรายละเอียดปลีกย่อยในปัญหาหรืองานที่กำลังพิจารณา เพื่อให้ได้ข้อมูลที่จำเป็นและเพียงพอในการแก้ปัญหา ในการแก้ปัญหาหนึ่ง อาจมีวิธีการแก้ปัญหาได้หลายวิธี ขึ้นอยู่กับการมองปัญหา การมองเห็นรายละเอียดเป้าหมายของโจทย์ปัญหา และประสบการณ์ของผู้แก้ปัญหา ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ตัวอย่างที่ 1.1 คำทักทาย Hello ในภาษาอังกฤษรูปแบบต่างๆ คำว่า Hello แต่ละตัวมีรูปแบบที่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่ผู้เขียนแต่ละคน ในที่นี้หากผู้รับข้อมูลต้องการทราบว่าคำนี้ประกอบด้วยตัวอักขระใดบ้าง โดยไม่สนใจประเภทของตัวอักษร ตัวพิมพ์ใหญ่หรือตัวพิมพ์เล็ก คำว่า hello ทุกตัวในตาราง ต่างก็มีองค์ประกอบเชิงนามธรรมเดียวกัน คือ เป็นคำที่ประกอบด้วยอักขระ H E L L และ O ตัวอย่างที่ 1.2 คัดกรองรายละเอียดของคำว่า hello เมื่อระบุความต้องการที่แตกต่างกันดังนี้ ข้อมูลประกอบด้วยอักขระใดบ้าง แต่ละอักขระเป็นอักษรตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ และมีสีอะไร ข้อมูลประกอบด้วยอักขระใดบ้าง แต่ละอักขระประกอบด้วยสีอะไร ข้อมูลประกอบด้วยอักขระใดบ้าง ข้อมูลประกอบด้วยอักขระกี่ตัว และข้อมูลประกอบด้วยคำกี่คำ ตาราง 1.1 คำอธิบายคุณลักษณะของคำว่า hello ตามรายละเอียดที่ต้องการ 1.2 การคัดเลือกคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหา ตัวอย่างที่ 1.3 แชร์กับฉัน ห้องเรียน 1 ห้อง ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 20 คน เพื่อเป็นการต้อนรับการเปิดเทอมก๊วนเพื่อนรัก ซึ่งประกอบไปด้วยหนูนิก หนูแนน และหนูหน่อย ได้นัดกันไปรับประทานอาหารที่ร้านป้าแป๋วใกล้โรงเรียน และตกลงกันว่า ใครจะสั่งอะไรก็จ่ายอาหารคนละเท่าๆกัน โดยมีรายการอาหารดังนี้ หนูนิกสั่งสลัดผักกับน้ำมะนาวปั่น หนูแนนสั่งข้าวผัดกับชาเย็น ส่วนหนูหน่อยสั่งก๋วยเตี๋ยวกับทับทิมกรอบ ให้พิจารณารูป 1.1 ว่าข้อมูลใดบ้างที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหา ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลที่จำเป็นต้องทราบคือ ราคาอาหารแต่ละรายการที่สั่ง เพื่อที่จะนำมารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนเพื่อนที่ไป ซึ่งประกอบด้วย 3 คนคือ หนูนิก หนูแนน และหนูหน่อย 1.3 การถ่ายทอดรายละเอียดของปัญหาและการแก้ปัญหา หลังจากที่คัดแยกรายละเอียดที่จำเป็นออกจากรายละเอียดที่ไม่จำเป็นแล้ว ขั้นต่อไป คือการถ่ายทอดรายละเอียดนี้ไปสู่ผู้ที่จะคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหา ซึ่งเป็นไปได้หลายรูปแบบ หากผู้แก้ปัญหาหรือบุคคลอื่น การถ่ายทอดปัญหาสามารถทำได้โดยการอธิบายเป็นข้อความ และอาจใช้แผนภาพประกอบ ตัวอย่างที่ 1.4 ด่านผ่านทางของลุงสมบัติ ลุงสมบัติต้องการหารายได้เสริมโดยการตัดถนนส่วนบุคคล ที่อนุญาตให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะผ่านมาได้แต่ต้องจ่ายค่าผ่านทาง โดยเริ่มต้นที่คันละ10 บาท บวกด้วยค่าธรรมเนียมคิดตามจำนวน ล้อของยานพาหนะล้อละ5 บาท ตัวอย่างเช่น รถเก๋ง4 ล้อ ต้องเสียค่าผ่านทาง 10 บวก 4 คูณ 5 เท่ากับ 30 บาท ส่วนคนเดินเท้าสามารถสัญจรผ่านไปมาไม่ต้องเสียค่าผ่านทาง ให้อธิบายสถานการณ์ใหม่ที่ประกอบไปด้วยรายละเอียดน้อยที่สุด โดยที่ยังมีข้อมูลเพียงพอที่จะนำไปคำนวณ ว่าลุงสมบัติสามารถเก็บค่าผ่านทางเป็นจำนวนทั้งสิ้นกี่บาท สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือ ค่าผ่านทางทั้งหมดที่ลุงสมบัติจะเก็บได้ ซึ่งคำนวณได้จากจำนวนยานพาหนะและจำนวนล้อของยานพาหนะ ยานพาหนะ1ล้อจำนวน2คัน ยานพาหนะ2ล้อจำนวน3คัน ยานพาหนะ3ล้อจำนวน1คัน ยานพาหนะ4ล้อจำนวน3คัน ค่ายานพาหนะผ่านทางเริ่มต้นคันละ10 บาท ค่ายานพาหนะผ่านทางเพิ่มเติมล้อละ5 บาท จะเห็นได้ว่ารายละเอียดข้างต้น ให้ข้อมูลที่เพียงพอต่อการถ่ายทอด ให้กับผู้ที่รับผิดชอบในการนำข้อมูลไปคำนวณ เป็นค่าผ่านทางทั้งหมดที่ลุงสมบัติสามารถรวบรวมได้ ซึ่งคำนวณได้ดังนี้ ค่าผ่านทางทั้งหมดเท่ากับ ในวงเล็บจำนวนยานพาหนะทั้งหมดคูณ10บวกในวงเล็บจำนวนล้อทั้งหมดคูณ5เท่ากับ ในวงเล็บ2บวก3บวก1บวก3คูณ10บวก ในวงเล็บใหญ่ในวงเล็บ1คูณ2บวก2คูณ3บวก3คูณ1บวก4คูณ3คูณ5เท่ากับทั้งหมด205 บาท ตัวอย่างที่ 1.5 บ่อเลี้ยงปลาของคุณนายสมศรี จากโจทย์ที่กำหนดให้ คุณนายสมศรีต้องการทราบว่า หากต้องการตัดหญ้าเต็มพื้นที่ จะต้องจ่ายค่าแรงให้ช่างตัดหญ้าทั้งสิ้นกี่บาท และต้องการซื้อกระเบื้องปูพื้นและผนังบ่อเลี้ยงปลาทั้งสิ้นกี่แผ่น ตาราง 1.2 แนวคิดเชิงนามธรรมที่ใช้หาคำตอบบ่อเลี้ยงปลาตามเงื่อนไขที่กำหนด ตัวอย่าง 1.6 เดินกลับบ้านหลังเลิกเรียน แผนภาพแสดงที่ตั้งของสถานที่ต่างๆ รวมถึงเส้นทางและระยะทางของถนนแต่ละเส้น โดยให้มีรายละเอียดเพียงพอที่จะหาคำตอบเหล่านี้ เส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้านใช้ระยะทางสั้นที่สุด เส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้านที่สั้นที่สุดโดยแวะบ้านขายขนม เส้นทางเดินจากโรงเรียนกลับบ้านที่สั้นที่สุดโดยแวะร้านขนมและเดินเลือกเฉพาะถนนที่มีร่มเงาเท่านั้น รูป 1.5 แสดงแผนภาพเชิงนามธรรมที่ให้ข้อมูลเพียงพอที่จะตอบคำถามได้ทั้งหมด สัญลักษณ์ รูปวงรีแทนสถานที่ เส้นตรงแทนถนนที่เชื่อมระหว่างสถานที่ ตัวเลขกับเส้นแทนระยะทางของถนน และเส้นสีเขียวแทนถนนที่มีร่มเงา ตาราง 1.3 แนวคิดเชิงนามธรรมที่ใช้หาเส้นทางเดินตามเงื่อนไขที่กำหนด ตัวอย่างที่ 1.7 สะพาน 7 แห่งของโคนิกส์เบิร์ก เมืองโคนิกส์เบิร์ก ประเทศรัสเซีย มีแม่น้ำพีเกิลผ่ากลางทำให้แบ่งเมืองออกเป็นสองฝั่ง แม่น้ำนี้ยังแตกแขนงออกเป็นสองสาย ทำให้เกิดเกาะขึ้นสองเกาะระหว่างพื้นที่เมืองทั้งสองฟาก ชาวเมืองได้สร้างสะพานขึ้น 7 แห่งเพื่อเชื่อมพื้นเมืองทั้งหมดเข้าด้วยกัน จากรูปวิธีการแก้ปัญหาหนึ่งสามารถนำมาใช้แก้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งได้ ซึ่งทำได้โดยการนำแนวคิดเชิงนามธรรมมาใช้มองปัญหาและการเดินข้ามสะพาน 7 แห่ง ในที่นี้นำตำแหน่งสะพานเมืองที่ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง และเกาะกลางแม่น้ำทั้งสองเกาะมาสร้างเป็นรูปแบบที่ตัดรายละเอียดที่ไม่จำเป็นออก เมื่อเปรียบเทียบการเดินข้ามสะพานให้ครบทั้ง 7 แห่ง โดยไม่เดินข้ามสะพานเดิมซ้ำ จึงเทียบได้กับการลากเส้นสีดำทั้ง 7 ให้ครบ โดยไม่ลากซ้ำเส้นเดิมที่ลากไปแล้ว ดังนั้นหากหาวิธีการลากเส้นให้ครบโดยไม่ซ้ำได้ ก็จะได้วิธีการเดินข้ามสะพานทั้ง 7 โดยไม่ซ้ำเช่นเดียวกัน นักคณิตศาสตร์ชื่อเลออนฮาร์ด ออยเลอร์ เป็นหนึ่งในผู้นำแนวคิดเชิงนามธรรมลักษณะนี้มาแก้ปัญหาการเดินข้ามสะพานทั้ง 7 แห่งในปีค.ศ. 1736 โดยอาศัยรูปแบบที่เรียบง่ายนี้มาพิสูจน์ได้ว่าไม่มีเส้นทางใดที่จะเดินข้ามสะพานได้ตามเงื่อนไขที่กำหนด การนำแนวคิดเชิงนามธรรมไปใช้ในการแก้ปัญหา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคัดแยกคุณลักษณะที่สำคัญ ออกจากรายละเอียดที่ไม่จำเป็น เพื่อให้ได้ข้อมูลที่จำเป็น เพียงพอ และกระชับในการถ่ายทอดองค์ประกอบของปัญหา ทำให้การแก้ปัญหามีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้การออกแบบนั้น มีขั้นตอนวิธีการหาคำตอบทำได้ง่ายขึ้น